สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ในจุดนี้เขาเรียกว่า Water of Life นะจ๊ะ เป็นจุดที่สูงที่สุดของน้ำตกแห่งนี้จ้ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะจ๊ะ สวยงามมากเลยจ้า ธรรมชาติสวยมากเลยเพื่อนๆ เป็นจุดที่สูงที่สุดของน้ำตกแห่งนี้นะจ๊ะ ตรงนี้เขาจะไม่ให้ลงเล่นน้ำได้จ้ะ เขาจะมีเหล็กกั้น พื้นกันลื่นเวลาฝนตกจ้ะ นี่นะ เซฟมากเลยที่นี่ น้ำใสมากเลยจ้ะเพื่อนๆ ด้านนู้นก็เป็นธรรมชาติจ้ะ ป่าสวยจริงๆ สวยงามมากเลย ธรรมชาติเขาสวยจริงๆเลยจ้ะ ส่วนด้านนู้นที่เจ๊ถ่ายให้ก่อนหน้านี้ สามารถเล่นน้ำได้นะ ธรรมชาติสวยมากเลยจ้ะ สวยงามมากเลยเพื่อนจ๋า อยากให้มาเที่ยวกันจังเลยจ้า สวัสดีจ้า